ทำงานวันแรกคุณถ้า7 โมงนี่คุณต้องตื่นเลยตี 3ตี 4นี่ต้องมาเลยเขาระเบียบเขาเยอะมาก
เมื่อเช้าบอกว่าจะย้ายมาใช่ไหมอ๋อของลงได้เลยค่ะ อันนี้เลยจอดนี้เลยค่ะจอดนี้เลยที่จะมา
ฝั่งนี้หรือเปล่าอ้าวศพหรือว่าผูกคออะไรอ่ะ
กลัวผีเหรอ กลัวอยู่ที่โฮมพระมาทำบุญให้ก็ได้
ไปจะตัวเยอะอ่ะไปไว
ตาบักกับหลังเลนเองก็ต้องไปคิดมาเลยว่าจะแกล้งคนเหล่านี้ยังไง
นี่ทำไมมึงต้องเล่นจริงขนาดนี้ด้วย มาทำเทปผีพี่
เอาหนวดพี่แอ๊ดกลับมาให้กับทีมงานพวกเราให้ได้ กระตุกหนวดเสือได้นี่ถือว่ามันสุดยอดในโลกนี้
อยู่ได้มึงยิงอ่ะ
คุยไปด้วยแล้วก็กินไปด้วย
ผมไม่มีตังค์จ่าย
ไอ้นะ
ผมไม่มีตังค์จ่าย
กูก็ไม่มี
อ้าว
เอาเฮ้ยเป็นไรร้องทำไมแล้ว
เหี้ย
สาระแนไม่ต้องเลยไม่ต้องมาสาระแนกับกูเลยมึง สาระแนไอ้เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยมีระเบิดด้วย แล้วขับใกล้ๆด้วย ไอ้เหี้ยแล้วมีไม่ต้องขอโทษกูเลยกูไม่แดกกูไม่กินของมึงกูไม่แดก
แต่เสียเจียงเขา
เสียเจียงพ่อกูเหรอ เสียเจียงเป็นพ่อกูใช่ไหม สั่งกูได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทำอีกแล้วพี่ ห้าเรียนอย่างนี้ห่างเช็คไม่ดี เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไอ้แจ๊บปะเนี่ย ไอ้แจ๊บ มึงใช่แจ๊บเปล่า
กูไม่ใช่แจ๊บ
ไอ้อ่างยังไม่ตาย
มึงแรงไปไหมเนี่ย